โอ้ KFC กลับมาแล้ว โอ้ย ไม่ได้กินนานเห็นแล้วคิดถึงคิดถึง พอดีว่าชายก็ย้ายมาอยู่เมืองใหม่น่ะ คิดถึงไก่ร้านลุงก็เลยแบบมากิน KFC ช่วงที่แล้ว KFC มันปิดไปชายก็เลยแบบคิดถึงลุงขึ้นมาเลยว้าว ด้านหลังนั้น ว้าวไก่เต็มไปหมดเลยแฮะ โอ้โห ไก่พร้อมเสิร์ฟ นี่ทุกคน ทุกคนใครชอบกินไก่ KFC บ้างน่ะชายก็น่ะชอบกินวิงแซบ มันอร่อยมากแม้ผงชูรสจะเยอะแต่ว่าแบบอร่อยน่ะเอ้ยใครเป็นทีมวิงแซบกดหนึ่ง แล้วใครชอบกินอะไรใน KFC อีกบ้าง มันบดหรือว่ากินอะไรกันบ้างน่ะ คอมเมนต์บอกหน่อยสิ แต่ที่แน่ๆวิงแซบต้องมา รอสั่งวิงแซบเลย เฮ้ ว่าแต่ โอ้ โอ้ นี่มีเมนู อร่อยพีคไม่มีจบ KFC My Box 107 บาท โอ้เขาอัปเดตแล้วแฮะ โอ้ยกิน box ไหนดีนะ เซตหนึ่งมีอะไรน่ะ Meaty Box โอ้เป็นเซตไก่ล้วนแถมเฟรนช์ฟรายแล้วก็น้ำ กินคนเดียวชายก็ว่าเพื่อที่จะได้กินหลายอย่าง ชายก็ว่าชายก็กินเซตสองดีกว่า ชายก็อยากกิน burger box น่ะ มีวิงแซบด้วย นี่ใช่วิงแซบ2ชิ้น แล้วก็มีเบอร์เกอร์1ชิ้น เฟรนช์ฟรายเออชายก็ชอบกินหลากหลาย มี4อย่างแน่ เอานี้แล้วเซต 2
โอ้มีโจรกำลังจะปล้น
แล้วว่าแต่เซต3
KFC นี่
เซต3ก็มี4อย่าง
โจรปล้น KFC
บ๊อบบ็อก โอ้ เออ
โจรปล้น KFC นี่นา
โอ้ โจรปล้น KFC ที่ไหน ใครโจรไหนโจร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 อยู่ไหนโจรอยู่ไหนฮะโอ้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 
โอ้ไม่ใช่นั่นชายเกิลนี่นา นั่นชายเกิลนี่ต้องเข้าพูดคุยนิดหน่อยแหละ
เอ๊ะ
สงสัยเป็นเจ้าของร้าน KFC คนใหม่ เจ๊งไปตั้งนานแล้วเพิ่งกลับมาเปิดอีกครั้งสุดยอดไปเลยขอแสดงความยินดีกับเจ้าของกิจการใหม่ด้วยนะครับโอ้โหมีหลากหลายเมนูเลย KFC เจ๊งไปตั้งนานแล้วไม่อยากจะรู้เลยว่าชายเกิลเป็นเจ้าของใหม่ที่เทคโอเวอร์บริษัท KFC ในเมืองนี้นี่เองโอ้โห ลูกค้าเยอะอุ่นหนาฝาคลั่งเลยใช่ไหมล่ะก็เลยต้องมีหลายเมนูแสดงว่าตอนนี้ยังไม่ใช่ตอนที่เป็นช่วง peak time บันนี่เนี่ยรู้อยู่แล้วแหละว่าชายเกิลเนี่ยสามารถที่จะบริหาร control ร้านค้าได้อย่างดีโอ้โหสุดยอดเลยขอแสดงความยินดีกับเจ้าของร้านใหม่ด้วยนะครับ
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เธอมาใส่อย่างเดียวเลยฉันมาเป็นลูกค้า
อ้าวเหรอ
เอ้ฉันกำลังเลือกเมนูอยู่เลยเธอมาดูสิมาอ่าน box set ทั้งหลายน่ะเออ แต่ว่าเมนูพวกนี้มันตั้งแต่ปี
โอ้
2561 นี่สงสัยมันไม่อัปเดตแล้วมันจะยังมีอยู่ไหมน่ะ
หมดอายุแล้วแน่เลยน่ะ
ตอนนี้มันปีเท่าไหร่แล้วทุกคน เอ๊ะผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ยตั้งแต่ 2561 ตอนนี้ก็
เออ
2560 เท่าไหร่น่ะ
ลูกค้าขอโทษด้วยนะพอดี
อ๋อ 68 เอ้า
อันนั้นคือเมนูเก่าน่ะเราลืมแก้ไขพศน่ะ
อ๋อ ความจริงแล้วก็
แต่ก็ไม่ว่าอะไรนะถ้าเรายังมีไก่พวกนี้ขายอยู่นะถ้าลูกค้าอยากกินก็สั่งได้เลยนะ
เอ๊ะ งั้นก็เอาเซต2ค่ะเป็นเซต2 burger box ค่ะ
โอ้เซตสองเบอร์เกอร์ box นี่เลยชุด Happy Meal จากแมคโดนัลด์
เอ้า นี่ให้แบบแถมเหรอ
โอ้เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะแจ็คเขาเอ๊ะเริ่มงงแฮะนี่มันร้าน
<laughs> เออเออเออ
KFC ไหม
KFC จากแมคโดนัลด์
โอ้สุดยอดไปเลยทั้งหมด167 บาทนะครับตามที่ขึ้นเลย วันนี้จ่ายเอง
107 บาทตั้งหาก
ไปแชคเกิลกินกันอร่อย
โอ้เธอเลี้ยงเหรอโอ้อย่างดีงามพระรามแปดเลยแล้วทำไมต้องดีงามพระรามแปดด้วยนะดีงามพระรามเก้าได้ไหม
เอ้าหก ไม่เป็นไรกินได้
อืมเบอร์เกอร์พร้อมวิงแซบโอ้เออเออเออ
อืม
ฉันกำลัง
อร่อยมากเลยนะ
ชื่นชมอยู่เลยบันที่ฉันยังไม่ได้กินเลยนะ
โอ้ขอโทษขอโทษนี่นี่นี่บันนี่สั่งให้ละไก่ทั้งตัวเลยไม่มีกระดูกด้วย
เออเหมือนหน้าตาเหมือนไก่ร้านลุงเลยแฮะ
ไก่ร้านนี้แหละ KFC เนี่ยอร่อยมากว่าแต่แจ็คก็เธอมาทำอะไรที่ร้าน KFC นี่เนี่ย
ก็ฉันน่ะจะมาซื้อของเข้าบ้านใหม่นะสิ ก็เลยแบบมานั่งกิน KFC ก่อน
โอ้ซื้อของเข้าบ้านนี่ เจอบันนี่ดีละชายเกิลเดี๋ยวบันนี่จะพาไปร้านอีเกียเพิ่งเปิดใหม่อยู่หัวมุมนี่เองน่ะ
เอาไปสิไปฉันก็กำลังหาของตกแต่งบ้านใหม่อยู่ กำลังคิดอยู่นะว่าแบบจะต้องมีโอะบัดนี้เธอเอารถตำรวจมาทำอะไรน่ะ
บันนี่เป็นตำรวจเจ๊ก็ไม่รู้เหรอ
เอ้า เออเธอเอารถตำรวจมาใช้นอกเวลาราชการนี่นา
นี่เปิดไซเรนได้ด้วยเห็นไหมได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินร้องวิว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 ปิดปิดปิดปิ้วอยู่น่ะ
โอเคถ้างั้นไปร้านอีเกียกันดีกว่าไม่ต้องกังวลหรอกชายเกิล
โอ้
โอ้ ใครเนี่ยมานอนอยู่ตรงนี้น่ะ
โอ้
เอ้านี่มันตุ๊กตาในร้านอีเกียเนี่ยหน้าตาเหมือนชายเกิลเลยแต่ไม่ต้องกังวลเลย
โอ้โอ้
เราเอาไป
เหมือน
ทิ้งในถังขยะดีกว่าตุ๊กตาร้ายๆแบบเนี้ยไม่ควรจะมีอยู่ใน เมืองของเราฉะนั้นแล้ว โยนเข้าไปในถังขยะไปเลย
โอ้โอ้ ใครกันทำตุ๊กตาชายเกิลโอ้ โอ้จะว่าไปมีร้านใหม่เยอะเลยนะบันนี่เธอก่อนเข้าไปร้านอีเกียเธอมาดูข้างๆสิ
แล้วร้านอีเกีย
มี Apple Store ด้วยมีคัพเพล
นี่มี Capel Scotch Book แล้วก็ Apple Store ซึ่ง
ว้าว
จะดูสินค้าใหม่ๆ ตอนนี้ก็มาหลากหลายดีนะ มี iPhone 16 Pro Max ก็มานะชายเกิลนี่บันนี่เนี่ยเริ่มใช้แล้ว iPhone 16 Pro Max ซึ่งบันนี่รู้แหละว่าชายเกิลเนี่ย คือ เป็นคนไม่ค่อยมีตังค์อะนะ ก็เลยแบบอาจจะแบบ ไม่ได้ซื้อใช้เหมือนคนทั่วๆไปอะนะก็ต้องเข้าใจหน่อยนะคนมีตังค์ ก็สบายขึ้นเยอะอะมีเงินก็เงี้ยชายเกิลเนาะ
มีสตังค์มันยังช่างดีเหลือเกินน่ะใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องใช่แต่ก็บันนี่ก็ไม่อยากโชว์หรอกว่าเดี๋ยวเขาหาว่าบันนี่ไปขี้อวดอีกนะ อืม
เอ๊ะ แบบเจ๋งแฮะ
โอเคงั้นเราแวะร้านอีเกียดีกว่า เอ๊ะคุณลุงเจ้าของร้าน
ว้าว เออ
KFC เมื่อกี้นี่นะ <coughs> พอดี มัน กิจการมันรุ่งเรืองอะนะมันก็เลยจำเป็นต้องซื้อหลายกิจการแล้วก็บริหารกันอะนะอ่ะชายเกิล ฉันว่าเธอลองดูของในร้านอีเกียของคุณลุงดูแล้วกันนะเดี๋ยวบันนี่จะรอในรถหรือไม่ก็บันนี่อาจจะลาดตระเวนดูรอบเมืองก่อนว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าว่านี่เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบบันนี่ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นรู้ว่าบันนี่เป็นใครอะนะบันนี่จำเป็นต้องที่จะ แต่งกายให้มัน ไม่มีโลโก้ตำรวจเพื่อที่คนอื่นจะได้จับไม่ได้ว่านี่เป็นตำรวจเดี๋ยวมันจะขับรถเพื่อที่จะ ดูลาดเลารอบเมืองคนอื่นเขาจะได้ไม่รู้ว่าบันนี่เป็นตำรวจอะนะ
โอเคโอเครู้เรื่องเธอละเนียนมากเลยแฮะฉันก็ไม่เคยรู้เลยว่าบันนี่เป็นตำรวจน่ะ ทุกคนมีใครรู้มาก่อนบ้างไหมว่าบันนี่เป็นตำรวจแฮะโอ้ลาดตระเวนและงั้นชายก็ขอไปดูโซนอีเกียก่อนละกันนะ เอบ้านชายเกิลจากครั้งที่แล้วห้องมันยังว่างๆมุมนี้ก็ดูเก๋ดีแฮะซื้อโซฟาโต๊ะกลางชั้นหนังสือโคมไฟก็น่าจะดีแล้วโซนนี้ล่ะ โอ้วครัวใช้ก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้ มันน่าจะใหญ่เกินไป อือันนี้เหมาะกับที่จะอยู่ร้านลุงเลยน่ะ เอ๊ะเอ๊ะแล้วฝั่งนี้ เมนูโต๊ะโซฟาแล้วก็โคมไฟ เอาเชื่อเพิ่มเออเอาโคมไฟไปได้ด้วยแฮะงั้นชัยก็ว่าชัยก็จะเอาโคมไฟนี้แล้วก็ไออันนี้คือ โอ้น่ารักน่ะ
โอ้ โอ้ โอ้คุณลูกค้า คิดถูกแล้วค่ะที่จะซื้ออันนี้นะคะ
โอ้ หันไปเจอแล้วปุ๊บแบบสะดุดตาปั๊บ
คุณลูกค้าเห็นไหมคะเนี่ย
เห็นสิคะคุณพี่สาวพี่สาวว่าเออว่าแต่พี่สาวก็คือย้ายมาจากเซเว่นที่เมืองนู้นมาอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ
อ๋อใช่จ้ะวันนี้ทำราคาได้ดีตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Limited Edition อะอะไรนะคะ
อะอะ
ผู้จัดการ เออ Limited Edition อะนะ
ว้าวน่ารัก
เอาใช่ๆ ตัวนี้ ตัวนี้นี่คือตัว เรียกตามภาษาสวีเดนว่าซิดบกะ นะคะ
ซิเตเบอร์เกอร์เหรอเจ้าหนูซิเตเบอร์เกอร์
ใช่นะคะถ้าคุณลูกค้าชอบใจเดี๋ยวเดียนจะใส่กระเป๋าให้นะคะ
เอาเช็คก็ขอดู
เรียบร้อยค่ะอันนี้
เออไว
ยัดใส่กระเป๋าเลยแล้วจ่ายตังค์ตรงนี้เลยนะคะคุณลูกค้าที่ตรงเคาน์เตอร์นี้เลยค่ะ
เออ เออโอ นี่มัน ปิดการขายไวจังแฮะโอเคฉันก็ต้องเอาแล้วใช่ไหม
ปิดการขายต้องไวจ้ะ
โอเคโอเค
คิดเงินเลยจ้ะ
โอเคปิดการขายก็ปิดการขาย
อะ 24,800 บาทจ้ะ
โอ้
ขาย
โอ้แรงมากเออแต่ปิดการขายไปแล้ว
เออทำงานดีมากเลยนะจ๊ะพี่สาวเดี๋ยวเพิ่มเงินเดือนแล้วก็ค่า
เออ รู้สึก
บริการแล้วก็อาจจะมีโอทีให้โอ้สุดยอดมาก
เออ เออ
คุณลูกค้ารับประกัน7วันนะสามารถเปลี่ยนของได้แต่ไม่รับคืนเงินนะคะ
โอ้ตายละ
เดี๋ยวฉันไปอยู่บูธ ขายไอศกรีมต่อ
โอ้รู้สึกเหมือนโดนมัดมือชกแปลกๆแฮะได้มาแล้วแบบงงๆ โอเคสงสัยก็ต้องเอาแล้วแหละ จ่ายแล้วด้วยโอ้งงไปหมดเหมือนเดินสะดุดลื่นล้ม
โอ้จ่ายแล้วไม่รับคืนครับจ่ายตังค์แล้วไม่รับคืนแน่นอนแต่ว่ารับเปลี่ยนของ
เออ โอเคได้ค่ะรู้สึกเหมือนเมื่อตะกี้แบบว่า feel ลื่นล้มปุ๊บตังออกปั๊บอะไรประมาณนั้นน่ะ เอ บันนี่อยู่ไหนนะ ไปลาดตระเวนถึงไหนโอ้ไฟเขียวไฟเขียวเอาไฟเขียวเดินได้ เชอเออฉันว่าไปตรงนี้มี Starbucks Coffee ด้วยแฮะสำรวจเมืองใหม่ มีของครบมากเลยโว้วทางนั้นมีเค้กฉันก็เห็นแล้วแบบ กินข้าวเสร็จแล้วไม่กินหวานก็จะแบบฟูจะยังไงอยู่
โอ้ จะ โจรปล้นร้านสตาร์บัง
อ๋ออ๋อ
ร้านสตาร์บังมีโจรปล้น หยุดยกมือขึ้น้
โว ยกมือยกมือยกมือเออยกแล้วยกแล้วขยกแล้วโอ้โอ้ยกยกยก
ยกมือ โอ้ ชายเกิลนี่เองว่าแต่เธอได้ของไหมเนี่ย
เอา อีกแล้วบันนี่เองเหรอได้สิได้
เห็นไหมชายเกิลยังไม่รู้เลยว่าบันนี่เป็นตำรวจนะ <laughs> เดี๋ยวบันนี่พาไปส่งที่บ้านนะ
โอเคโอ้ไหนไหนบันนี่ก็มาแล้ว
ไปไหมเนี่ย
ไปเลยจ้าไปเลย เชิบ มีร้านใหม่เยอะเลยแฮะโอ้
โอ้ นี่ก็จะซื้อของตุ๊กตาเหรอเนี่ยเธอทำของหล่นนะเนี่ยเอาขึ้นรถก่อนก็ได้นะ
โอ้
ไม่ต้องกังวลหรอกรถ้ฉันใส่ของได้ชายเกิล
โอ โอเคเลยฝากด้วย
อ่ะขึ้นรถ
เชิบ
ขับรถกลับบ้านกันไปตกแต่งบ้านชายเกิลกันดีกว่า
ใช่เลยต้องไปแต่งบ้านโอ้น้องหล่นน้องหล่นโอ้รถเธอมันอาจจะเล็กง่ะ
โอ้ หล่นจากรถอีกแล้ว ต้องไปรับของโอ้มันวิ่งไปไหนน่ะ
เออ
โอ้เกิดเอ้ยชายเกิลมันขยับได้ด้วยเหรอ
เออ เออไม่ไม่เมื่อตะกี้มันขยับไม่ได้นะเอาไปไหนแล้วโอ้
หยุด
โอ้
ยกมือขึ้น
โอ้
อุ๊มันพังร้าน โอ้ยมันไปกิน
โอ้นี่มันน้องตีมตุดจีนอ้าย
คุณลุงเจ้าของร้าน โอ้ยชายเกิล เป็นอะไรน่ะเธอโดนขโมยวิญญาณเหรอ
เออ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 
ตาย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  มันไล่รถใหญ่เลยชายเกิลทำไงดีเนี่ย
อย่าลงมาจากรถเด็ดขาด ฉันเห็นยันไส้ยันท้องยันข้างในมันหมดเลยนะ เอา
แกบันนี่หนีดีกว่า
ให้ตายเถอะ 24,000 บาทที่ชายก็จ่ายไป
บันนี่มารับแวว
เฮ้ย
ชายเกิลขึ้นรถเร็ว
โอ้
ว้า
ย ฉัน
นี่ขนาดขับรถตำรวจมันยังไม่กลัวเลยเหรอเนี่ย
บอกแล้ว อย่าลงจากรถ
เจ้ายัมบี้มาอยู่ร้านอีเกียอีกแล้วนะเดี๋ยวคนอื่นเขาเข้าใจผิดว่าเป็นของขายนะไปกลับบ้านกันเจ้ายัมบี้ ออกมากลับบ้าน ใช่ต้องอย่างนี้ตามฉันมาเลยกลับบ้านไม่สนแล้วนะ